ก็สวัสดีน้าๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็ มาหมายนาน้ำท่วมนะครับ กับคัน BISON BULL F2 นะครับผมตอนนี้นะครับ ก็ จัดมาใหม่นะครับผมเดี๋ยวเรามา โซโล่กันเลยนะครับ วันนี้มาคนเดียวนะครับผมแล้วก็เหยื่อก็จะเป็น ไอ้จิ๋วนะครับ V3 นะตัวนี้ คือว่าน้ำมันขึ้นนะครับ มันท่วมข้าวไปเลยนะตอนนี้ ไล่กัดไล่กัด มีไล่กัดลูกปลาตรงนู้นนะครับ โอ้ไม่อยู่นะครับ ไม่อยู่ไม่อยู่ ตรงนี้ก็เป็นนาเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมลองตีดู มีอาการมีอาการ ไล่กัดอยู่นะครับ แต่ผมว่าตัวเล็กกว่า ไล่กัดแล้วหายเลยเว้ย จะเป็นเหยื่อนะครับ เดี๋ยวลองใช้สีแบบว่า ทึบๆดู แล้วตอนนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วนะครับ ดู ฟ้านะครับ ดู ดำมาเลย ไม่รู้จะตกตอนไหนนะครับ โอ้มันฝนจะมานะครับท่านผู้ชม ขอสักตัวเถอะ ขอสักตัวเถอะก่อนกลับ โอ้มาแล้วนะครับฝนมาแล้ว ก็เดี๋ยวผมจะสรุปให้นะครับว่า คันมันดีไหมนะครับ ก็ การส่งเหยื่อนะครับ ผมใช้เหยื่อ 5 กรัมนะครับผม ก็ดี ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ เหยื่อ 5 กรัมนะครับ กับคันเวท 87 นะครับผม ก็ได้ประมาณ 30-35 เมตรเลยนะครับ ก็ด้วยที่มันคันยาวด้วยนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักค่อนข้างจะเบานะครับผม แต่ว่าการวัดปลานะครับ ยังไม่รู้นะครับ เพราะว่า ฝนมาก่อนนะครับ ปลาก็ไม่ค่อยจะกัดนะครับวันนี้ ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ อาจจะมีวัดปลาให้เห็นนะครับผม ก็เดี๋ยวรอฝนมันออกก่อนนะครับ ช่วงนี้ก็ฝนตกนะครับผม ก็ อาจจะไม่ค่อยได้ออกหมายนะครับ แล้วก็หมายที่ไปตกประจำนะครับ ก็น้ำขึ้นเยอะมากนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ก็ขอบคุณมากครับ